สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมทศกัณฐ์นะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาพูดคุยกันทั้งคลิปวิดีโอเลยนะครับวันนี้คลิปวิดีโอนี้ผมมาในฐานะ ตัวแทนแอดมินจากกลุ่ม Point Blank First Class นะฮะก็พูดเรื่องกลุ่มนิดนึงนะฮะสำหรับกลุ่ม Point Blank First Class ก็ตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะทำกลุ่มนี้ขึ้นมาให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้เล่น Point Blank นะครับเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์เข้ามาแชร์ประสบการณ์เข้ามาแลกเปลี่ยนข่าวสารอัปเดตข่าวสารอัปเดตข้อมูลหาเพื่อนหาตี้หาทีมอะไรก็เออเอาเลยตามสบายนะฮะเพียงแต่ว่าในกลุ่มนี้เรามีกฎหลักๆอยู่หนึ่งข้อนั่นก็คืออ่าห้ามมีการซื้อขายใดๆทั้งสิ้นในกลุ่มนี้นะครับก็อยากจะให้เป็นกลุ่มที่เข้ามาพูดคุยกันจริงๆนะฮะส่วนเรื่องซื้อขายเนี่ยตัดออกไปนะครับแอดมินทุกคนที่มาทำในกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่มีใครได้ผลประโยชน์อะไรเลยเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีการซื้อขายไม่มีใครรับรายได้อะไรสักบาทเดียวจากกลุ่มนี้นะครับ คือจะไม่มีแบบประ, ประมาณว่าประกาศว่าห้ามซื้อขายแต่มีโพสต์ปักหมุดประกาศขายซะเองนะฮะเราจะไม่มีแบบนั้นนะครับ ห้ามก็คือห้ามหมดเลยแอดมินก็ห้ามนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ในเรื่องของกลุ่ม Point Blank First Class นะฮะ ทีนี้ในกลุ่ม Point Blank First Class เนี่ย ที่จะมาพูดจริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งในโพสต์ปักหมุดแต่ตอนนี้เนี่ยโพสต์ปักหมุดมันถูกคั่นด้วยกิจกรรมที่ผมปักหมุดเอาไว้นะมันเป็นกิจกรรมแจกนู่นนี่นั่นนะช่วงที่แบบว่าอ่ะเราอยากจะให้แชร์กลุ่มแชร์รูปภาพนี้นะฮะหาสมาชิกเข้ากลุ่มนะแล้วก็มีของรางวัลให้สำหรับผู้โชคดีก็อ่ะอย่างตอนนี้เนี่ย กิจกรรมที่อยู่ในกลุ่มก็จะเป็นอ่าแชร์แท็กเพื่อนที่เล่น Point Blank นะครับแล้วก็กติกาก็แค่นี้เองนะครับผมแล้วก็จะมีอ่าของรางวัลก็จะเป็น เชเทค เจ เอล สองพันสิบห้า สามสิบวัน สองกระบอกอ่า เอ ยู จี สองพันสิบห้า เจ เอล หนึ่งกระบอก คิด ซุปเปอร์วี สปอร์ต หนึ่งกระบอก สามสิบวันอย่างละสามสิบวันเลยนะครับ ก็ส่วนรายละเอียดก็เข้ามาดูในกลุ่มเอาเองแล้วกันนะครับแต่ที่จะพูดถึงจริงๆแล้วในกลุ่มนี้เนี่ยที่จะพูดในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในเรื่องของเจอโปรโพสตรงนี้ฮะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่มันอยู่ในโพสต์ปักหมุดนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงตรงนี้เนี่ยก็เท้าความไปที่แอดมินของกลุ่มนี้นิดนึงนะครับแอดมินของกลุ่มนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นสมาชิกที่มาจากน้องๆภายในแคนผมนะแล้วก็จะมีคุณตัวที่เข้ามา ที่เข้ามาช่วย ในเรื่องของการเดินภายในกลุ่มนั่นแหละนะก็เอาเป็นว่าเป็นแอดมินในกลุ่มนั่นแหละนะฮะแต่จะมีแอดมินอยู่สองคนนะที่ค่อนข้างพิเศษกว่าชาวบ้านเขานิดหนึ่งนะนั่นก็คือ สองคนนี้เนี่ยเป็นทีมงานจากการีน่าเลยนะก็คือเป็น จี เอ็ม Point Blank นั่นแหละนะครับก็คนแรกก็จะเป็น จี เอ็ม กันซีดนะครับที่ จะคอยเข้ามาพูดคุยในเรื่องของอ่าการแข่งขันไม่ใช่พูดคุยเข้ามาประกาศนะครับเข้ามาประกาศเกี่ยวกับแมตช์การแข่งขันแมตช์เปิดรับสมัครหรือมีการแข่งขันจัดขึ้นที่ไหนอะไรยังไงนะฮะอีเวนต์การแข่งขันนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของทาง จี เอ็ม กันซีดนะครับที่จะเข้ามาประกาศให้อ่าสมาชิกในกลุ่มเห็นนะครับและอีกคนหนึ่งนะฮะนั่นก็คือ จี เอ็ม Lemon Twit นะฮะ จี เอ็ม Lemon Twit ก็จะมาอ่าเกี่ยวกับประกาศนะครับประกาศเรื่องทั่วๆไปประกาศเกี่ยวกับอัปเดตเซิร์ฟตรงไหนมีปัญหาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะก็คือทั่วๆไปเกี่ยวกับเกม Point Blank นะก็จะเป็น ทางฝั่งของ จี เอ็ม Lemon Twit นะครับ ทีนี้ในกลุ่มนี้เนี่ยมี จี เอ็ม ทั้งสองคนเป็นแอดมินกลุ่มนะทั้งสองคนนี้เนี่ยจะไม่ได้เข้ามาในมีส่วนเกี่ยวข้องกับการดูแลกลุ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับสองคนนี้ก็อย่างที่ผมบอกก็คือเข้ามาแค่ประกาศอีเวนต์ประกาศข่าวสารจาก Point Blank เท่านั้นเองนะครับ แต่ ทั้งสองคนนี้นะครับก็หลักๆแล้วเป็นทางฝั่งของ จี เอ็ม Lemon Twit ละกันนะฮะทางฝั่งของ จี เอ็ม Lemon Twit เขาเนี่ย คือเท่าที่ผมถามเขาว่าอ่ะการที่เขาไปอยู่ในกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มใหญ่ๆที่มีผู้เล่นเยอะๆถามว่าส่วนใหญ่แล้วเขาเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นเพื่ออะไรอ่ะผมถามว่าอ่ะจีไปอยู่ในกลุ่มอย่างนั้นเพื่ออะไรเขาก็บอกว่า อ่าการที่ไปอยู่ในกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยเขาอยากที่จะตามพวกที่โปร ตามข่าวสารตามอัปเดตของโปรเนี่ยว่าแม่งมีรุ่นใหม่ๆมาตลอดเลยเนี่ยนะตามข่าวสารโปรหรือไปตามพวกที่แบบ เจอแบบโพสโปรแบบเจอโปรมาแล้วก็เอามาโพสอะไรแบบนี้เนี่ยแล้วก็แบบว่า จี เอ็ม เขาก็ได้แบบเฮ้ยแม่งโปรจริงว่าก็ไปค้นหาชื่อไปตรวจสอบอะไรของเขาแหละอ่าแล้วก็ไปจับแบนกันไปก็ว่ากันไปนะครับก็หลักๆที่ จี เอ็ม เขาทำก็ประมาณอย่างนั้นแต่คือถ้าที่ผมไปดูในกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยการที่จะไปหาไอ้โพสแบบนั้นเนี่ยโอ้ยต้องเลื่อนกันแบบ ยุ่งยากกันเลยทีเดียว คือแบบว่าเข้าใจว่าคนมันเยอะมันก็จะโพสต์นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะฮะเวลาทีมงานเขาจะเข้าไปดูแบบตามโปรไปอัปเดตข่าวสารไปดูว่าใครเจอโปรมาไหมอะไรแบบเนี้ยเขาต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วระหว่างที่เลื่อนไปเนี่ยกว่าจะเจอไอ้สิ่งที่เขาหาเขาก็จะเจอสิ่งต่างๆที่มันไม่เกี่ยวข้องแบบขั้นเยอะแยะไปหมดเลย นะฮะผมมองจุดนั้นแล้วก็เลย เออสู้ถ้าเราทำกลุ่มใหม่เนี่ยเราก็เลยสร้างตรงนี้ขึ้นมานะฮะก็คือในส่วนของเจอโปรโพสตรงนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งรูปที่อยู่ในส่วนของโพสต์ปักหมุดนะฮะคือมันเป็นรูปภาพคุณผู้ชมคุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าไอ้รูปนี้มันเป็นรูปภาพนะฮะคือเวลาเราคลิกเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นรูปภาพใหญ่ๆอ่ะแบบนี้นะครับ แล้วใครที่จะมาโพสต์โพสต์ยังไงก็แค่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แนบรูปภาพเท่านั้นเองนะครับผมมันก็จะออกมาในลักษณะที่ว่า คือใครที่เจอโปรนะฮะก็จะขึ้นเลี้ยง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 โอ้ยลิสต์เป็นหางว่าวเลยนะฮะแบบนี้ ซึ่งมันก็ง่ายต่อการที่ทีมงานจะเข้ามาดูแล้วก็จับแบนให้กันไปมันก็ดูและง่ายกว่าถูกปะเออแบบไม่ต้องมานั่งหาแบบว่าเลื่อนเลื่อนเลื่อนหากว่าจะเจอก็ทีมงานเข้ามาตรงนี้ปุ๊บก็ง่ายเลยแต่ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่ว่าเราทำให้มันง่ายแล้วแต่ก็ยังมีแบบอะไรก็ตามที่แบบ จนแบบอืมบางที ก็มาแบบประเภทแบบเนี้ย แล้วถามว่าทีมงานเขาจะแบนอะไร แล้วไอ้รูปประเภทแบบนี้เยอะมากๆคุณผู้ชม คือแบบเด็กไทยสมัยนี้มึงแคปจอไม่เป็นกันหรือไงแม่งใช้มือถือ แคปจอถ่ายรูปแล้วก็ลงคอมแล้วก็เอามาลงในคอมเมนต์ว่าเออกูเจอโปรชื่อนี้แล้วแบบบางทีแบบรูปที่มันแคปมาแบบแบบเนี้ย อ่านชื่อบางทีก็ไม่ค่อยจะชัดสักเท่าไหร่เลยนะฮะทีมงานที่ เจาะจงไปแล้วกันนะฮะจีเลมอนเขาก็บอกว่ากูจะมานั่งแบนทีมานั่งหาไอตัวที่แบบจะมานั่ง ตรวจอะไรแบบเนี้ยต้องมาเจออะไรแบบนี้แบบโอ้ my god เขาก็เลยบอกเออมึงช่วยทำคลิปบอกเด็กให้หน่อยแล้วกันว่า ไอเวลาจะแจ้งแบนเนี่ย มีรายละเอียดอะไรบ้างแล้วก็สิ่งที่เขาอยากจะให้แบบว่ามันทำให้มันง่ายขึ้นนะ หลักๆเลยนะครับในการแจ้งแบนหรือเอารูปมาแจ้งแบนในกลุ่มนี้นะฮะในกลุ่ม PBFC เนี่ย อ่าอันนี้ผมพูดรวมในในส่วนของเวลาเราไปแจ้งแบนที่หน้าเว็บไซต์ด้วยนะครับแต่ว่าเอามาตรงนี้มันก็ดูง่ายกว่าตรงที่ว่าคุณมาโพสต์รูป จี เอ็ม ว่างๆงานไม่ค่อยมีอะไรก็ว่างๆก็เลื่อนมาหาโปรจับแบนโปรเล่นๆก็เข้ามาตรงนี้ก็เจอง่ายๆอะไรแบบนี้นะฮะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย ที่ทาง จี เอ็ม เขาบอกมาเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะให้รูปมันชัดเจนชัดเจนแบบไหนอ่ะยกตัวอย่างให้ดู ยกตัวอย่างเออ อ่ะอารมณ์แบบนี้ก็ได้อ่ะนะฮะอย่างแบบนี้เนี่ยบอกเนี่ยโปรตัวเนี้ยอ่ะโอเคคือแคปมาเป็นจอเลยจอในเกมแคปมาเลยนะฮะแบบนี้ นะกด print screen ในเกมก็ได้นะครับแล้วก็อ่ะแบบนี้อ่ะก็ถือว่าชัดเจนนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นแบบเอามือถือมาก็มีนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ส่วนใหญ่ก็มีแต่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ คืออยากจะให้ที่ทีมงานเขาบอกเนี่ยเขาต้องการ รูปประเภทไหน รูปที่ส่งแบนได้แบบว่าดิ้นไม่หลุดแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือแบบไม่ต้องไปเช็คเลยว่าโปรไม่ไม่โปรคือชัดเลยอย่างเงี้ยรูปแบบเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ชื่อแบนได้เลยแบบเนี้ยอ่ะ ปุ๊บมีชื่อตัวละครนะฮะมีชื่อตัวละครมี คิว แท็บด้านขวาบนอ่ะถือ อาร์ พี จี ด้วยนะฮะแบบนี้ชัดเจนฟันธงโปรแน่นอนในขณะที่บางคนถ่ายรูปมาเป็นแบบ แบบเนี้ยอ่ะ ยศสองเพชรอ่ะค่าห้าสิบตายสิบสาม มีรูปยิงหัวแค่รูปเดียวคุ้มเครือหรือเปล่านะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมงานเขาอาจจะเช็คดูว่าเออมันโปรจริงไหมมันอะไรไหมถ้าโปรเขาก็คงแบนของเขาเองนะฮะ อย่างอย่างรูปนี้เนี่ยส่งรูปมาแล้วแบบภาพไม่ชัดเลยนะครับทีมงานเขาก็เจอตรงนี้เขาก็บ่นบ่นเออ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีแก้นะครับสิ่งที่เราอยากจะให้เข้าใจตรงกันก็คือเวลาที่เราเจอโปรนะครับก่อนที่เราจะอ่าแคปรูป ผมอยากจะให้คุณผู้ชมออกห้องครับไม่ใช่ออกจากห้องที่เราเล่นอยู่นะฮะ อ่าอยู่ในห้องแต่ยังไม่กดเริ่มเกมนึกนึกภาพออกนะนึกภาพตามนะคือสมมติว่าเรากำลังเล่นอยู่เรากดออกห้องมาแต่ยังไม่กดออกห้องไปหน้าล็อบบี้อยู่ในห้องแล้วทำอะไรต่อ กดที่ไอตัวที่มันโปรนะครับคลิกขวาที่ชื่อมันแหละกดกระซิบครับคุณผู้ชมแล้วก็กด copy ครับ copy Ctrl V ครับ หรือถ้าบางครั้ง copy ไม่ได้อ่ะกด Ctrl A ก่อนนะครับกด Ctrl A มันจะเลือกทั้งหมดครับแต่ไปกดในเกมนะกด Ctrl A กด Ctrl V copy มาเอ้ย Ctrl C ผมพูดผิดขออภัยขออภัยนะฮะ Ctrl C อ่ากด Ctrl C นะครับ Ctrl C คือ Copy นะครับผม Copy มานะฮะสองปุ่มนี้ที่ขึ้นไฟแดงๆอยู่อ่า Ctrl C แบบนี้นะครับ Copy ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะฮะที่ทีมงานเขาอยากได้แล้วแบบว่ามันจะทำให้ง่ายขึ้นต่อการแบนของเขามากก็คือ Copy ชื่อมันมา จากนั้นก็ก่อนที่เราจะมาโพสเนี่ยก็ให้มาอ่าเอาชื่อมันมาวางก่อนเลยนะครับเอาชื่อมันมาวางก่อนเลยนะฮะอ่าสมมติว่าแม่งชื่อว่าอ่ากูมาโปอ่าสมมติว่า กูมาโป ห้าห้าอะไรแบบนี้นะฮะอ่ะสมมติว่าได้ชื่อโปมาแล้วมันชื่อนี้แล้วก็เข้าไปในเกมนั่นแหละนะครับแล้วก็กดแท็บกดแท็บค้างเอาไว้นะให้เห็นชื่อแล้วก็สังเกตที่ด้านมุมบนขวาก็ได้นะฮะที่แบบว่าเวลามันขึ้นคิวแบบเป็น อาร์ พี จี ยิงมาอย่างเมามันเลยมันขึ้นมาเป็นแถบเลยนะฮะก็แคปตุนตอนที่มันขึ้นมาเป็นแถบนั่นแหละกด print screen ครับ print screen กดตรงไหน อ่า print screen กดตรงนี้ครับนี่ครับ พี เอส นะฮะมันจะอยู่ถัดไปจากปุ่มอ่า เอฟ สิบสอง นิดนึงคนที่มีคีย์บอร์ดใหญ่ๆมันก็จะมีแหละปุ่มนี้นะฮะ print screen นี่ฮะที่ขึ้นสีแดงอยู่ตรงนี้นะครับปุ่ม print screen กดปุ๊บยังไงต่อ มีสามขั้นตอนง่ายๆครับสามขั้นตอนง่ายๆขั้นตอนที่หนึ่งกดปุ่ม print screen ขั้นตอนที่สองเข้าโปรแกรม Paint แม่งต้องมีทุกเครื่องนั่นแหละนะไม่มีเครื่องไหนไม่มีเข้าโปรแกรม Paint แล้วกดอะไรต่อ กดนี่เลยครับ Ctrl V นะครับไม่ใช่ Ctrl C นะครับ Ctrl V V คือการวางนะครับ Print Screen มันถูก Copy ไปในตัวแล้วนะฮะก็กด Ctrl V วางเข้ามาจากนั้นก็เซฟรูปภาพแล้วก็แนบมาพร้อมกับชื่อโปรนะฮะนี่คือสิ่งที่ทางทีมงานเขาต้องการไหนๆการที่เรามาทำตรงนี้แล้วเนี่ยมันมันง่ายแต่แบบคือเราเจอโปรเราไม่ต้องแบบไปนั่ง แบบว่าเขียนเป็นคำร้องขอแบบแจ้งโปรตรวจสอบไอ้ตัวเชี่ยนี่อะไรแบบนี้ คือตรงจุดนี้เนี่ย ทีมงานเขาก็แบบเลื่อนๆมาส่องๆดูอ่ะไอ้นี่แม่งโปรจริงนี่หว่าอ่ะก็แบนไปอะไรอย่างนี้คือมันง่ายแล้วเว้ยแต่อย่างน้อยๆเนี่ยไหนๆเราเราทำให้มันง่ายแล้วก็ช่วยทำให้มันง่ายกับทั้งทั้งสองฝ่ายด้วยนะฮะทั้งฝั่งทีมงานเขาก็จะได้แบบจับแบนให้เราง่ายๆดูชื่ออ่ะมีชื่อมาเขาก็ก๊อปวางเลยไม่ต้องอะไรมากเพราะอย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยชื่อตัวละครบางทีเนี่ย มัน นอกจาก <laughs> นอกจากมึงจะแคปรูปส่งมาแล้วไม่ค่อยชัดแล้วเอาโอเคแถบทางนี้อ่ะมีรูปชื่อชัดแต่แบบนี้มันก็นะ เพราะฉะนั้นแล้วทำให้เป็นมาตรฐานเหมือนเหมือนกันละกันนะครับก็คือขอชื่อตัวละครนะครับพิมพ์มาในโพสต์เลยนะครับพิมพ์มาในรูปภาพก่อนที่เราจะก่อนที่เราจะโพสต์รูปเนี่ยพิมพ์มาเลยนะครับพิมพ์ชื่อมันมาด้วยนะแล้วก็อ่า แนบรูปมาด้วยรูปหลักฐานรูปหลักฐานที่ที่ทีมงานเขาจะใช้เอาไปแบนนั่นแหละนะครับก็เข้าใจตรงกันตามนี้นะฮะ คืออ่ะก่อนที่จะปิดคลิปกันไปก็อยากจะให้เห็นมีเยอะแยะเลยนะฮะรูปที่แบบเด็กๆเขาแคปมาอ่ะอย่างนี้เนี่ยถามว่ามันคลุมเครือไหมมันก็ดูค่อนข้าง เอ่อมันก็ไม่คลุมเครือหรอกแต่มัน อาร์ พี จี แล้วแหละมัน อาร์ พี จี มันโปรแล้วแหละอ่ะมันโปรแล้วแต่ชื่อมันอ่ะคุณผู้ชมดูดิ สระเออ่ะผมมาพยายามเล็งดูอ่ะมันใช่สระเอจริงเปล่า ทอทหารมันดูเหมือนตัว N เลยด้วยซ้ำตัวพอพานนี่เป็นตัว W เลยอ่ะคือแบบบางครั้งอ่ะเด็กมันตั้งชื่อมันใช้ตัวอักษรมาผสมผสมกัน บางทีมันค้นหาคือคนที่เขาแบนเขาค้นหาชื่อแล้วมันไม่เจอมันก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว อย่างที่ผมบอกเวลาเจอโปรแคปรูปมันมาก่อนแคปรูปปุ๊บกดออกห้อง Copy ชื่อมันมา วางชื่อวางรูปจบแค่นี้เองนะอ่ะรูปนี้ข้ามกันไปอ่ะ คือผมเข้าใจอารมณ์เลยว่าบางทีเวลาทีมงานเขาจะแบนแล้วแบบเปิดมาเจอรูปแบบนี้คือมึงเอ้ยช่วยแคปจอเถอะลูก ไม่ใช่แคปจอแบบเอามือถือ capture no แบบนั้นมัน <laughs> มันก็จะได้ภาพมาคุณภาพ quality ภาพแบบเหี้ยมากๆอืมมันอาจจะเป็นมอม้าก็ได้บาชิบาชิรอเรือฮ่าฮ่าฮ่า เออ คือแบบนะ ก็บางทีก็มาเป็นแบบนี้แบบนี้ถือว่าไม่ได้นะคือหลักๆแล้วที่ผมถามทีมงานเนี่ยการที่จะส่งแบนหรือแบบว่ารูปที่จะใช้สำหรับเป็นหลักฐานมัดตัวไอ้คนที่มันโปรได้เนี่ยจะต้องมีอ่าชื่อตัวละครชัดเจนนะครับแล้วก็อ่า ไอ้ตรง Q tab หรือแบบช่วงที่แบบว่ามันยิงเป็นโปรแบบยิงล็อกห้าหกตัวอะไรแบบเนี้ยอ่านะหรือแบบถือ อาร์ พี จี ยิงอย่างเมามัน คือแบบว่ารูปหลักฐานที่แบบชัดเจนก็คือชื่อตัวละครแล้วก็หลักฐานการใช้โปรนะครับอ่าสองอย่างนี้อยู่ด้วยกันในหนึ่งภาพถือว่าครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยโดนแบนแน่นอนแต่ในขณะที่บางคน แคปมา บางคนโปรเนียนผมเข้าใจว่ามันมีโปรเนียนเว้ยบางคนโปรเนียนไม่ได้ล็อกแต่แบบ ไม่ได้ล็อกหัวอาจจะแม่งล็อกตัวเขามีเคยเจอนะคืออย่างนั้นเนี่ย อ่า บางที Q tab อาจจะแบบฟันธงไม่ได้แต่อย่างน้อยเนี่ย score kill นะฮะกด tab ค้างเอาไว้เนี่ย score kill แม่งโชว์มา over over เนี่ยอย่างน้อยทีมงานเขาก็เออน่าตรวจสอบดูอาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบ โปรหรือเปล่าไม่รู้อ่ะห้าสิบ ห้าสิบเขาก็ตรวจสอบดูถ้ามันโปรก็อ่ะโดนแบนกันไปอ่ะอย่างแบบเนี้ย ถามว่าโอเคชัดเจนมีรูป อาร์ พี จี นะมีชื่อตัวละครอ่ะโอเคอันนี้แบนได้ครบถ้วนง่ายๆ อันนี้ก็อืมมันก็ชัดเจนหรอกแต่ว่ารูปที่มึงใช้มือถือถ่ายมาเนี่ย มัน ชื่อตัวละครมันดูคลุมเครือบางครั้งเนี่ยมันอ่านยากหรือบางทีมันมีตัวอักษรพิเศษแล้วมันแบนยากนะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทีมงานเขาอยากได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเจอโปรแคปรูปโปรมันมาแล้วแคปรูปตอนที่มันใช้โปรมาแล้วนะฮะก็ออกไปแคปชื่อให้เขาด้วยนะฮะก็คือไปกดกระซิบแคปชื่อยังไงไปกดคลิกขวาที่ชื่อมันกดกระซิบกด Copy มา Ctrl V Ctrl V นะฮะได้แล้ว Copy วางเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะ มีแล้วก็มีรูปหนึ่ง รูปนี้คืออ่าที่ผมเห็นเนี่ยอยากจะอยู่ในเหตุการณ์มากๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> รูปนี้ คือแบบว่า เจอโปรโอ้โห หลักฐานชัดเจนเลย มีผู้เล่นพร้อม เปิดมามีฟังก์ชันอยู่ตรงแถบ คือถ้ามาอย่างนี้ มึงเก็บโทรศัพท์ไม่ต้องไปแคปเด็กคนนี้นะฮะ สักแปะหนึ่งเหอะ มึงแบบง้างแบบสุดแรงเกิดเลย แปะ เอาให้แบบแตกคามือไปเลยนะ คือถ้าเจออย่างนี้ อืม นะ ก็ เออ ไม่ต้องแคปแบบนี้มา กูฮา ไม่ต้องแคป ไม่ต้องแคปแบบนี้มานะฮะ และอีกประเภทหนึ่งคนที่อัดเป็นคลิปวิดีโอ ไม่ต้องลงทุนอัดเป็นวิดีโอมา แล้วแบบ อื้อหือ มึงใช้กล้องมือถือถ่ายจอมึงเนี่ย กูคนหนึ่งกูมาดูกูยังไม่รู้เรื่องเลย นอกจากมือมึงจะสั่นชื่อมึงจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วแบบ โอ้โห อ่ะ มึงก็พยายามซูมไม่เห็นชื่อ อ่ะ อ่ะ ภาพไม่โฟกัสให้กูอีก อืม นะ มือมึงสั่นตลอดเวลา อ่ะ คือกูเข้าใจไว้ว่ามึงเจอโปรมา แต่ไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากขนาดนั้น กดแท็บ you know you know tab score ไอ้ที่มันโชว์ scoreboard เนี่ย กดแท็บตัวเนี้ยนะฮะ กดแท็บนะ เนี่ย กดแท็บเอาไว้ในเกมนะครับ มันจะขึ้น scoreboard มา แล้วก็แบบว่า เออ เห็นแท็บข้างๆที่มันยิง กด print screen เข้ามาวางในโปรแกรม Paint จบแล้ว ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับผม ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ในเรื่องของ อ่า น้องๆสมาชิกในกลุ่ม Point Blank First Class ที่จะส่งรูปเข้ามา แล้วก็จะให้ทีมงาน ทีมงาน จี เอ็ม เขาช่วยแบนไอ้พวกที่มันใช้โปรนะครับ ก็เอออยากจะให้มันมีมาตรฐานเหมือนเหมือนกัน แล้วก็แบบ ช่วยอำนวยความสะดวกให้ทางฝั่งทีมงานเขาด้วย บางทีก็เข้าใจเขานะ บางทีเขาจะแบบจะต้องมานั่งแบรนด์จับแบรนด์เนี่ย ชื่อตัวละครมาเบอร์เบอร์บ้างอะไรบ้าง หลักฐานคลุมเครือบ้าง เขาก็ต้องมานั่งตรวจสอบอีกว่า เอ้ย เหมือนโปรจริงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็เข้าใจตรงกันตามนี้แล้วกันนะครับผม ก่อนจะปิดคลิปล่ำลากันไปก็อย่าลืมฝากกลุ่ม Point Blank First Class นะฮะ ใครมีเพื่อนก็แชร์บอกเพื่อนกันด้วยนะฮะ แต่ถ้าแชร์แล้วไม่ได้อะไรก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมด้วยนะฮะ ในกลุ่มก็มีกิจกรรมแชร์บอกเพื่อนบอกต่อนะฮะ ก็มีลุ้นรับของรางวัลกันด้วยนะครับผม รายละเอียดก็เข้ามาอ่านภายในกลุ่มนะครับ สำหรับกลุ่ม Point Blank First Class ตั้งใจเอาไว้นะฮะ ทุกคนที่เข้ามาทำตรงนี้ก็ตั้งใจเอาว่าอยากจะให้เป็นกลุ่มที่มีผู้เล่น Point Blank เข้ามา อยู่ในกลุ่มนี้เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์เข้ามาแชร์อัปเดตข่าวสารกันจริงๆนะคือเข้ามาหาเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับเกม Point Blank จริงๆที่แบบไม่ใช่แบบ มีกลุ่ม Point Blank แต่พูดถึงเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะฮะก็ตามนั้นแหละนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่ม Point Blank First Class กันเยอะๆก็เข้าที่หน้า Facebook ค้นหาง่ายๆนะฮะสี่ตัวอักษร PBFC เจอแล้วแน่นอนนะฮะตอนนี้กลุ่มก็มีประมาณหมื่นต้นๆนะครับผมก็อย่าลืมขอเข้ามากันเยอะๆ อ่ะโอเคจบและคลิปวิดีโอนี้ ก็เป็นว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านเอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ